นั่งลงคลิปอยู่ตรงนี้ไงก็เลย ก็ออกมานั่งไลฟ์สดเดี๋ยวก็ไปไลฟ์ข้างในนะครับเออแต่ตอนนี้ไลฟ์ตรงนี้ก่อน ก็พอดีนั่งลงคลิปไปก็เห็น ก็เห็นไอ้นี่ไง เห็นมีการ มีการออกมา ไลฟ์กันนะครับออกมาพูดคุยกันว่า นี่ไงเขาว่างั้นเอ่อเขาจะช่วยเหลือ นะ เอ่อเขาจะช่วยเหลือเงินเนี่ยนะครับ เหมือนกับเหมือนกับ ทำคล้ายๆแบบว่า เอา เอาผลงานหรือเปล่านะ เออคล้ายๆแบบว่าเอาผลงานหรือเปล่า เอออย่าลืมว่า ฝั่งเราเนี่ยเราเข้าใจแหละนะครับทะเลาะกันวิวาทะกันเนี่ยเหมือนกับการดึงเข้าไป เป็นส่วนร่วมเหมือนกับเข้าไปอุ้มชูนะครับ มันมันปฏิเสธไม่ได้บอกนะครับว่ามันเป็นผลพลอยได้ เออถ้าดึงเข้าไปร่วมฝั่งนู้นได้เนี่ยก็จะเป็น ก็จะเป็นขุมกำลังอีกขุมกำลังหนึ่งนะ เออคนเราเนี่ยถ้าเกิด เขายื่นมือเข้ามาช่วยเนี่ยเราไม่รู้ว่าทางเนี้ยเขาจะยอมรับหรือเปล่า ถ้ายอมรับมันก็เป็นบุญคุณไง เออมันก็เป็นบุญคุณไง ก็เหมือนทางเรานี่แหละนะครับมันก็จะเป็นบุญคุณกันไงเออนี่แหละนะครับ เอฟ ซี ก็ดูเอาแล้วกันเราไม่รู้แล้วว่า อ่า เบื้องลึกนะครับตื้นลึกหนาบางเนี่ยว่าเขาคิดยังไงกันนะครับว่าการที่ช่วยเหลือกันเนี่ยคิดยังไง นะ อ่าเข้าใจครับอันนี้เราเข้าใจไงแต่ฝั่งนู้นเขายื่นมือมาช่วย <laughs> ยื่นมือมาช่วย นะ ว่า เอ่อว่ามีปัญหานะครับนะว่าเอ้ย เงินเงินตรงเนี้ยนะที่แต่ก่อนนี้เขาเขาติดหนี้ติดสินกันกับป๋าใช่ไหมเขาก็เลย อ่าเดี๋ยวจะคืนให้เขาว่างั้นเออ เขาไม่รับหรอกนะเออแอดก็ไม่รู้ว่าเขาจะรับหรือเปล่าถ้ารับนี่มันจะเป็นบุญคุณนะ เอาบอกตรงนะครับแล้วยิ่งฝั่งนู้นด้วยมันเป็นการอ้างบุญคุณกันได้เลยแหละเพราะไอ้พวกนี้เนี่ยมันทำทำเพื่อถ้าเกิดมันมีปัญหาอะไรเนี่ยมีอ้างบุญคุณกันอยู่แล้ว เออ หลายๆครั้งก็มีพูดกันตลอดแล้วถ้าเรื่องนี้นะ ถ้ารับนี่โอ้โหนะมันเป็นประเด็นไปเลยนะบอกจริงนะถามว่าช่วยเหลือได้ไหมฝั่งเราช่วยเหลือได้ไหมได้ ก็ช่วยเหลือคนละเล็กละน้อยก็ช่วยเหลือกันได้ เออช่วยเหลือได้ มันไม่มีปัญหาถ้าคนเรามันลำบากกันอ่ะเราก็ช่วยเหลือกันไปเราช่วยเหลือได้อยู่แล้ว เออคนหลายๆคนเนี่ยก็ช่วยกันไปคนละห้าร้อยคนละ สามสี่ร้อยห้าร้อยเนี่ยมันก็เยอะขึ้นมาเองแหละนะครับบอกตรงๆมันไม่มีปัญหานะครับ ให้บุญจังใช่ครับใจบุญจังงงเหมือนกันไหมงงไหม นั่นฝั่งตรงข้าม ถามนะ เออคุณณัฐนันท์นะอ่าแอดถามนะแล้วที่ฝั่งตัวเองนะไม่เห็นช่วยเลย นะ เออ ฝั่งตัวเองไม่เห็นไม่เห็นโฆษณาช่วยแบบนี้เลยไม่เห็นโฆษณาช่วยกันเลยอ่ะเขาก็มีปัญหาเหมือนกัน เออเขาถามว่าเขาเจ็บป่วยไหมเขาก็เจ็บป่วย เออรับ เอ่ออะไรรับคดีด้วยโดนคดีด้วยแล้วก็เจ็บป่วยด้วยไม่เห็นมีใครไปช่วยเลย นะ ฝั่งเขาน่ะไม่เห็นมีใครไปช่วยเลย มีแต่ฝั่งเราไปช่วยก็แปลกใจเหมือนกันนะเออแล้วฝั่งเราฝั่งนู้นก็พยายามจะช่วย นี่แหละนะครับเราก็เลยให้เห็นว่าเอ้ยมันมีมันมีอ่ารับลมคมในหรือเปล่าการช่วยเนี่ยเออมีอ่าถ้าเกิดว่าเขาช่วยเนี่ยนะถ้าเราไปเห็นดีเห็นงามปุ๊บเนี่ย เขาอาจจะ มากอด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 นะครับหรือจะดึงอ่าเข้าเป็นพวก นะถ้าดึงเข้าเป็นพวกได้เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับโอ้โห ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเลยนะ เออ นะ แอด คิดว่าเคยมั่นใจอะไรมั่งหรือเปล่านะที่ผ่านมาเราไม่เคยมั่นใจอะไรทั้งนั้นนะครับเรื่องพวกนี้เอาจริงๆแต่เราก็ไม่รู้หรอก นะอันนี้มันแล้วแต่เขาเออเราก็แค่ออกมาแค่พูดคุยแค่นั้นนะว่าว่ามีแสดงความคิดเห็นแค่นั้นว่ามันจะมีอ่า ตื้นลึกหนาบางหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ถามว่าฝั่งเราเนี่ย มีมีจิตใจที่จะช่วยไหมมี มี เออมันไม่ได้มีปัญหาก็บอกมานะมันช่วยได้อยู่แล้ว เออคนละนิดละหน่อยก็ช่วยกันไป นะ หลายๆคนหลายๆอะไรก็ช่วยกันได้อยู่แล้วแต่เราก็ต้องดูเหตุและผลกันอีกแล้วว่า นะ ว่าเขาเนี่ยโอเคไหมหรือยังไงนะครับเขาจะยอมรับได้ไหมตรงนี้นะครับเออฝั่งนู้นนะยอมรับได้ไหม เออแล้วที่ฝั่งเขาอ่ะสังเกตดูไหมว่าฝั่งเขามีปัญหาไม่เห็นเขาช่วยกันนะ ถามว่าเขามีปัญหามี มีอยู่แล้วมีปัญหาเยอะแยะเลย เออแต่ คนที่ช่วยเนี่ยกลับเป็น เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ภายในช่องมั่งเป็นอ่า ผู้ใหญ่ใจดีมั่งที่เข้าไปช่วย เป็นลักษณะนั้น แต่แอดก็ไม่เห็นว่าทั้งฝั่งเขาเนี่ยแสดงความอ่าความยื่นมือเข้าไปช่วยและก็ป่าวประกาศแบบนี้เหมือนกับฝั่งเราเนี่ยป่าวประกาศแบบนี้ซึ่งเขาพยายามจะช่วยเนี่ยเขาก็ประกาศประกาศอย่างเงี้ยตลอด โอ้ยฉันจะช่วยนะคนนู้นคนนี้นะแสดงตัวตนออกมาชัดเจนเอาพูดง่ายๆนะ เออเห็นไหมเหมือนการเหมือนการหว่านพืชเข้ามา หว่านพืชแล้วก็ มันต้อง หว่านพืชไปแล้วเนี่ยมันต้องมีหวังผลว่าจะต้องได้นู่นนี่นั่นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ก็แล้วไป แต่กูก็จะพูดถึงตลอดอะไรอย่างเงี้ยเออถ้าได้ก็ถือว่าดีไงเออท่านสามารถจะดึง เข้ามาเป็นฝั่งเขาได้ก็จะดิ่งดีใหญ่ เห็นไหมล่ะเพราะเขาจะแสดงน้ำใจขึ้นตรงนี้ นะอย่าลืมว่า คิดให้ดี <laughs> คิดให้ดี เรื่องนี้นะครับ เขาอาจจะไปพูดได้ว่านี่ไงกูเคยช่วยเหลือไงอ่ะเห็นไหมต้องเป็นอ้างบุญคุณกันไม่จบสิ้นนะ เออเห็นไหม อ้างเป็นบุญคุณใครเขาเข้าใจแหละใครเขาอยากจะได้รับความช่วยเหลืออันนี้เราเข้าใจ นะ อย่าไปยุ่งโยงก่อให้เกิดการ อาด่าทอ เราไม่ได้อันเนี้ยเราไม่ได้ไปยุยงนะ อันนี้เราแสดงความคิดเห็นว่าเราควรจะรับมิตรไมตรีจากเขาหรือเปล่า อ่าเห็นไหม เราควรจะ อ่ารับมิตรไมตรีจากฝั่งตรงข้ามไหม เราย้อนถามอย่างนี้ เออแค่นั้นเอง ไม่รู้เหมือนกันนะแกเข้ามาอยู่นี่ไม่รู้ว่าแกลงลงคลิปหรือเปล่านะครับแกก็มาอยู่ที่สี่กอนี่แหละไม่รู้ว่าแกลงคลิปหรือเปล่า อ่า ก็นั่นแหละนะแอดไม่รู้หรอกนะครับแต่ว่าเราเนี่ยมันไม่มีปัญหาแล้วนะแล้วแต่ทางนั้น เราบอกตรงแล้วแต่ทางอ่าผู้รับ ว่าเขาจะโอเคไหมแค่นั้นแหละนะครับ เออเราน่ะออกมาวิพากษ์วิจารณ์ก็คือออกมาพูดว่า มันมีเหตุผลอะไรมากน้อยไปกว่านี้ไหมแต่เป็นฝั่งเดียวกันไม่มีปัญหาไง นะถ้าเป็นฝั่งเดียวกันมันก็ไม่มีปัญหามันก็โอเคเราไม่ได้ว่าอะไรกันเพราะเราก็อ่าเราเห็นคนที่เขาอ่า เดือดร้อนเนี่ย เราก็ช่วยเหลือได้ อ่าช่วยช่วยกันนะครับ นะ เอาจริงๆนะครับ เปิดหาไม่เจอเหรอ ไม่รู้นะ แต่แกไม่เห็นพูดอะไรนะเมื่อกี้ก็คุยกันอยู่นะครับเมื่อกี้ก็คุยกันอยู่นะ ก็ไม่เห็นแกว่าอะไรนะครับ อ่าอ่าช่องมนโอมใช่ไหมช่องของแกจะเป็นช่องมนโอมนะ อืม มันคงไม่มีปัญหาอะไรเรามั้งนะครับ นี่แหละนะครับ เอฟ ซี เราก็ดูดูกันไปแล้วกันว่ามันจะเกิดอะไรเกิดขึ้นนะ นะ วันนี้มาช้าก็เพราะว่าไป ถ่ายคลิปอยู่หน้าบ้านลุงนะไงนะเออไปถ่ายคลิปอยู่ตรงนั้นนะครับ เพราะวันนี้แกมามาอยู่ที่นี่ไง มาอยู่ที่บ้านแกนะครับมามาดูแกว่าเออแกมีอะไรมั่งนะครับแกก็มายกของเฉยๆนะมายกเอ่อพวก อ่าอะไรนะชั้นวางของนะครับชั้นวางของในครัว เอ่อที่นี่มันมันก็มีอยู่แล้วเนาะ เขาก็เลยแบ่งเอาไปทำที่นู่นที่ที่แกสร้างเสร็จแล้วนะ แกสร้างในครัวที่นู่นเสร็จแล้วก็ก็จะเอาของที่นี่ไปเรียงไว้ที่นู่นนะเอาเป็นเป็นชั้นวางของถ้วยชามอะไรต่างๆนั่นแหละ ใส่รถไป เออ เดี๋ยวก็ดูเอาเองแล้วกันว่าเขาจะรับหรือเปล่านะครับดูตรงนี้ว่าเขาจะรับหรือเปล่าแต่ว่า ปอบเหลืองเนี่ยมันแสดงตัวชัดเจนแล้วว่าเขาจะช่วย นะ ก็นั่นแหละนะครับก็แล้วแต่เออเราก็ไม่ได้ว่าหรอกก็แล้วแต่เขาว่าเขาจะรับหรือเปล่าแต่แอดบอกได้เลยว่าถ้ารับเนี่ย มันกลายเป็นบุญคุณ เอาจริงๆมันกลายเป็นบุญคุณ แล้วบุญคุณฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันจะพูดได้เรื่อยๆแหละนะ <laughs> แล้วเราจะไปด่ามันก็ไม่ได้อีกนะครับนะ เออจริงๆเราด่ามันได้ตลอดใช่ไหมพอเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยเราด่ามันไม่ได้แล้วเพราะมันมันมันช่วยเหลืออยู่ไง อ่าเขาเรียกว่าบุญคุณมันค้ำคออยู่ เออจะด่าได้เต็มคอเต็มปากเต็มคำไหม เอออย่างพระเนี่ย นะเขาก็บอกว่าเขาจะหยุดเขาว่าอย่างนั้นนะ เออพระ เออเขาบอกว่าเขาจะหยุดเขาก็จะช่วยอย่างเงี้ย ตอนแรกเขาก็จะฟ้องร้องกันนี่นะครับเขาดำเนินการฟ้องร้องอยู่แต่ตอนนี้เขาจะช่วยเห็นไหม ก็ดูเอาเองแล้วกันมันคืออะไรล่ะ เออมันคืออะไร แอดแอดไม่รู้แล้วนะครับตอนนี้นะ เออไม่รู้แล้วว่ามันมันเกิดอะไรขึ้นหรือยังไงเนี่ย นี่คือประเด็นแล้วว่าง่ายๆถ้าถ้ารับของเขาใช่ไหม ถ้ารับของเขา แล้วต่อไปวันข้างหน้าเนี่ย เราก็ด่าเขาลำบาก ไปไปแซะไปว่าอะไรเขาไม่ได้อยู่แล้วถูกไหม เออเพราะอะไรเขาช่วยเหลือ <laughs> เออเขาช่วยเหลืออยู่ เขาก็พูดคำนี้ก็เจ็บแล้วก็สะอึกแล้วนะว่าฉันก็เคยช่วยเหลืออยู่นะอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ใช่ว่าเออ เงินทองเรากินกันแต่ความสัมพันธ์ยังอยู่เหรออะไรมันไม่ใช่อย่างนั้นนะเออ นะ ก็อยากจะให้เห็นว่า มันมีการพูดได้นะครับนะ